กูก็สิตั้งของกูคือกันดอก
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาเหงาที่สองพี่น้อง หวัดดีเนี่ยป้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะ พี่น้องเอ้ยก่อยอยู่ภูเก็ตจะมาหลายแท้
ทุกคนเบิ่งแน่พุ่น เห็นบ่ค่ะทุกคนเห็นบ่ค่ะ ถ้ากันเอาก่อหนึ่งเลยเด้ค่ะนี่ก่อที่สอง
เนี่ยกำลังจะแพลนให้ดูนะ
เอาขึ้นบ่ไหวหรอกพี่เฮาต้องขุดต่อพี่นะ อืม โอ้ยอ่อนซ้อนคิดฮอดอีเมียเด้มาล่างอีเมียพาไปทั้งสี่เลยจ้ะมาล่างอีเมียพาไปหา ทั้งภูเขาภูเก่าบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็โอ้ยสุดยอดเลยค่ะผมมึงดู นี่ลำต้นเพิ่นสีดำแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่ลำต้นเพิ่นเริ่มออกดำแบบนี้ค่ะนี่ละกล้วยที่เป็นหัวเพิ่นผุขึ้นมา
ขุดพี่น้องขุดเสียมก็บ่ได้เอามาพี่น้อง
นี่ นี่ค่ะถ้ากันใส่มีดไม่ได้เอาเสียมมาจ้ะ โอ้ย โอเคค่ะให้แม่นี่ขุดก่อนเด้อ เล็บอยู่ทุกคน
เป็นโค้งป้าไปทางกลางเลยป้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ที่พากันขุดกันได้จ้ะเด้อมึงเด้อผลพี่น้อง พากันขุดก่อยได้ค่ะสองสาวอยู่ในป่า
สองยายสองยายค่ะ
ไว้กูไปเป็นยายเด้
พี่น้องคนบ่ยอมรับ
<laughs> เอ้า
คนบอกแล้วว่าให้ขาย พี่น้องเห็นบ่จ้ะ มวนขนาดเลย นี่แหละว่างๆว่าดีจ้า
มาจ้ะมามาขุดซอยแม่นี่เด้นี่แหละแม่นี่มักแบบนี้แหละค่ะต่างออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะ คนเฮามันก็ทั้งซี่แหละค่ะหากินหาอยากคนอีสานบ้านเฮา เอ้ยชีวิตบ้านนา ลองมาจบจักได้หนูคุณชีวิต
เหงานี่บ่แม่นสิบ่ายสองพี่น้อง
กูก็ว่างสั่นละ
เหงาเมื่อกี้ก็ยังอัน
แต่เงาวังหนึ่งอันเป็นสองชั่วโมงค่ะสัวสิออกแล้ว
พี่น้องเอ้ย มารอบหน้าค่อยสิเอาเสียมมา
เดี๋ยวบักจกมา
เสียมล่ะ
บอกมารอบหน้าแม่เสียวรถไทยเข้ามาค่ะ
เอ้ย ชีวิตอีบึง
อ่อนซ้อนแห้งแห้งค่ะ I love you <laughs> มันก็มีความสุขนะคะเข้ามาในป่าน่ะ
ป้า ป้าหมด หมดคันป้า
<laughs> เอามึงก็ฉีดติล่ะ ฉีดโดนตากูซะตากูบอด พอมันสิเบิด ไม่รักก็บอกฉัน กูร้องเพลงให้ฟังมันดีเลยเด้
มากับผีบ้า มากับผีบ้าพี่น้อง
<laughs> ไปมากับ ไปไปมากับแม่นี่บ่ต้องห่วงหรอกค่ะ ทุกคนเอ้ยสิแบกขึ้นทางใดเนาะฮะนี่ ผัวก็บ่อยู่ <laughs> บ่ทันได้ <laughs> มึงดูนะ พากันมาเอาก้อยพากันใส่มีดค่ะ
โอ้ยอีบึง
อิหยัง
อย่าจมได้ป่ะ ซักผิด
อย่าทำเขาบาดเจ็บนะ
บาดแล้ว
ห้ามทำเขาบาดเจ็บนะ <laughs>
พี่น้องเอ้ย โพดโพ
โม่บักแตง
มะพร้าว หัวกอยเด้อนี่ ป้าเกือบใจดีๆกูนะ
โอ้ยปากตัวมึงเอา เอาตีนออกโอ้ย เคลียร์ถูกกูซะ โอ้ยบอกเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่าโอ้ยให้พวกลูกพ่ออีกจะเครือหนึ่งเด้อพุ่นข้างล่างอีกเครือหนึ่งค่ะเอาไปบ่ไหวดอกเอาสองเครือนี่ก็พอ
สองเหงาพี่น้อง
สองเงาค่ะ สองเงาก็ขุดแปดสองชั่วโมงพุ่นเด้อค่ะเด้อ <laughs> นี่จ้ะเบิ่งเงาเพิ่นดูพุ่น นี่อันนี้คือหมอยเพิ่นค่ะ <laughs> อันนี้คือหมอยเพิ่นเด้อค่ะเด้อหมอยเพิ่นสิหลายแน่หมอยก่อย <laughs> บ่แม่นหมอยคนพูด <laughs> เอ้ย
แต่หอย
ขำๆแล้วจ้ะเด้อเฮามาป่ามาเขาเฮาก็อย่าให้ตัวเองซีเรียสเครียดอีหยังจังซี่นะคะนะแม่นี่เป็นคนที่สนุกสนานอารมณ์ดีแม่นสิเครียดโอ้ยเครียดหล่นตากูซะ อืม <laughs> โอเคค่ะแค่นี้ล่ะ ขอเวลาขุดก่อยก่อนเด้อเคิก
พี่น้อง คอยบอกให้ป้าเราเศร้าเว้าคอยสิเว้าบัดนี้
เว้าแบบนี้ปากมึง
มาดูมีดนะ เบิ้ง
เอาหักใหม่ตัวนี้
เอา
ติดตาลูกสาว โอ้ยหมอยก็จะเป็นหลาย ว่าบ่ <laughs> เปิดหรอบ่ เปิดหรอบ่
เปิดอะไร
กูสิได้ว่าหมอยหลาย
โว้ยนางตั้งกล้องได้หกนาทีเลย
หมอยหลายหลายค่ะหมอยก่อย <laughs> มึงอย่าเคลียร์นั่นนะโดนตากู ยุ่งกับการด่าเพราะยุ่งค่ะโอ๊ย นี่แหละได้ผัวบ่รวยน้ำเพลินน่ะหากินหาอยากแบบนี้ละค่ะ ให้สิเอาไปเลี้ยงก็มาเอาไปในเด้อ มันเฒ่าแล้วก็เหตุการณ์เหตุงานได้อยู่เด้
การเรียง
<laughs>
อยากจะหมุนใหม่
จะบอกให
เอาทานี่พี่น้องมาเบิ่งหัวมันหัวกอย
้
มาดูนะ
เบิ่งหมอยมันดูค่ะหมอยมันหลายหลาย หมอยคนนี่ขุดกันหลาย
คุณอาจารย์เห็นบ่ นี่แหละหัวกรอยเฮาสิซับได้บัดนี้ บ่ป้า
มึงอยาก
เฮาสิฟันได้ไป
มึงอยากซับ ซับรวดอย่าเฝ้าฟันเด้อ
ฟันอะไร
นี่อย่าเฝ้าฟัน
อันนี้เงานี่
ฟันนี่ออกก่อนบ่
อ้าตรงนี้คุณอะ ฟันอะไรออกก่อน เร็วๆเขา
เดี๋ยวแล้วเข่าแต่แม่ฟ้าห้องเติมๆอยู่นั่นปาก
ใช่
อีพ่อพวกลูกเอาเงานี่ก่อนเด้อ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตกเด้อจ้ะ
อย่าฟ้าตกเด้อพ่อเด้อพวกลูกเอาเงานี่ก่อน มีดกับบ่คมบ่คมค่ะผัวกับบ่รับให้บ่มีผัวน้ำเศร้าบ้านเศร้าเมืองเพิ่นมานั่งสิล่ะ เอา เอาพายงัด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 
ใส่ละหัวมันทางนี้ป้า
จักกูบ่ทันเห็นหัวอยู่
มันต้องโอเพ่นอันหนึ่งสักก่อนเด้
โอเพิ่นอันนี้ก่อนนี่ เอาเพิ่นบ่ทันได้ดูดขึ้นมาได้นางเพิ่นมีแต่หมอยขึ้นมาน่ะ
บ่ดูจังใดหัวเพิ่นพุ่นน่ะ
โอ้ โอ้ยลูกก็ปวดขาเนาะให้ลูกนั่งย่องย่อ จะฟ้าตกเด้ออีพ่อให้พวกลูกเอาหัวนี่ก่อน เอาเครือนี่ก่อน มีหมดขั้นอยู่บ่ ก็บ่เห็นหัวว่านางค่ะ
หัวกลอยเพิ่น ต้องเฮ็ดจั่งซี้เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ
จ้ะ กูเห็นแล้ว โอ้โอ้
ปะ มันจั่งสิง่าย มันต้องเริ่มจากหัวมันเถอะจั่งซี้
แม่นมันต้องเริ่มหัวหนึ่งก่อน ป๊าดหมวยคือหลายแท้ก่อนนี่
โอ้ยพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ตรงนี้ปุ่นนะ หัวกอย ป้าเสียดายเงามันนี่
เครือเครือเครือ
ไม่ใช่
บ่อันนี้ไหมตัดดูลูกตัดฟังทั้งนั้นดู อืม
มันค่าอัน
เพิ่นก็อยู่น้ำหากใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะก่อยก็เลย เออ หัวนี่แม่เพิ่ง เราต้องเคลียร์เราต้องเคลียร์
มันอันนั้นบ่ได้เด้อจ้ะ อย่าว่าเด้อพี่น้องมัน มันติดก้อนหิน
เอาซ้ำเอาได้จ้ะ เอามองนี่เบิ่ง งัดมองนี้ก่อน
ฮะ
อืม มันมันลึกพี่ อืม
งัดบ่นี่
เดี๋ยว หมอยมันหลายเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือติกวางกลเด้อ บาดก่อนนี่หมอยหลายอีหลี ก่อนที่เขาเอาแรกๆบ่หมอยหลายเนาะ อืม หมอยก่อยค่ะ หมอยที่คนนี้บ่มีหรอกค่ะ
เห็นบ่ บ่
เอานี่เสียดายมันเนี่ยบุญ
เอาอยู่
พุ่นค่ะโอ้ยแต่อ่อนซ้อนเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนซอยบ่ อันที่ใดมันอยู่เลิกๆเขาก็เอาบ่ได้เด้อค่ะเด้อมันอยู่ในหาก ค่ะ แต่สิแบกขึ้นนี่เลยพ่อตายแล้วล่ะ
แบกปล่อยเด้อพี่น้องมัน
เออ
ไม่ได้แบก
บ่ได้หน่อไม้เด้อค่ะเด้อ อีหยังนั่นนี่ ไม่เห็นบ่ เดี๋ยวมันก็ โอ้ยอีพ่ออีแม่ อืม ดึงตึกตากูซะ มันแล้ว
โอ้ยเป็นก็ได้ ข้าวมันนั้น ฝน
พอเอ้ยอย่าเฝ้าตกเด้อพอ พวกลูกเอากันเด้อพอเอ้ย เอาอีหยังล่ะ อยู่ใต้ฟ้า จะกลัวอะไรกับฝน มันอยู่ในหากมัน
ถ้าเอาออกลูก
อันใด
เครือมันออกลูก
ตัดซะนั่ง เออ พุ่นปาดไปทั้งพุ่น
บอก มันบอกหัวมันน่ะ
เอาไปปลูกนั่นแล้ว ระวังเลยด้วยคุณ
อืม
อืม อันนั้นคือบ่ต้องไปเอามันเลย
อันปลูกได้นะ
เอาไปยังพุ่น
เงามันนี่เงาเก่ามันนะเห็น
เอาเก่าเขาก็ค่อยฝังเพิ่นไว้หมองเก่า เดี๋ยวตาเอาซะมันแล้ว
พี่น้องแค่นี้ก็ได้จ้ะ